จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 บริหารงานโดยนายสุพินิจศรีพุทธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่าง บรรยากาศการนิเทศชั้นเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2 และ 3 โรงเรียนพินิจราชบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 2 เข้าศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาวันที่ 9 กรกฎาคม โรงเรียนบ้านโคกสว่าง จัดกิจกรรม ประเพณี บุญเข้าพรรษา ถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน และปัจจัยทำนุบำรุงศาสนา ณ วัดสว่างสามสวน และวัดป่าภูวัดสันติธรรม โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทุกคน และชุมชนให้ความสนใจร่วมทำบุญ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกสูง ได้ให้บริการตรวจช่องปากแก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง มีการจัดการเรียนการสอนในแบบที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้สื่อการสอน และเทคนิคการสอนมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อการหารือ ข้อเสนอแนะ และแนวทางการบริหารจัดการภายในโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 ประจำเดือนกรกฎาคม คณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์ได้เข้าสังเกตการสอบอ่านเขียน ประจำปีการศึกษา 2568 นายสุพินิจศรีพุทธา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสว่างได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม และได้รับรางวัลครูรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม นายสุรินทร์สรรสมบัติได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม และได้รับรางวัลครูรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม นางสาวนิพาพรห้วยจันทร์ได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม และได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 โรงเรียนบ้านโคกสว่างได้เข้าร่วมพิธี ถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว